กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่างต้อมด้วยนะครับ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 
ครับ สวัสดีนะครับกินข้าวแลงกัน ก็มาคุยกัน ทำงานไปด้วยคุยไปด้วยสักแป๊บนึงรบกวนนะครับลงคลิปหน่อย แล้วก็สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามา เจียดเวลามาดู ช่างต้อมนะครับเนาะมา ดู เก็บความรู้ แล้วก็เทคนิค หรือว่าขั้นตอนในการทำกรงนกเขากรงนกเขาชวากรงนกเขานะครับ ก็ค่อยๆทำ คือผมจะไม่เตรียมวัตถุดิบไว้ คือผมจะเตรียมเฉพาะ เครือไม้ แล้วก็ วัตถุดิบอื่นๆก็ ถ้าทำก็คือ จะ คือเหมือนกับไอ้ตัวนี้ ที่เอามาถัก พอทำแล้วก็ ทำไปทีละขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอนเตรียมวัตถุดิบ ตรงนั้นเลยทำสดๆจะไม่เตรียมไว้เพราะว่า วัตถุดิบถ้าทิ้งไว้นานๆมันก็คุณภาพมันก็ จะ drop ลง คุณภาพมันจะไม่โอเค อันนี้เป็นไผ่เหลืองนะครับ เป็นไผ่เหลืองถ้ามันแห้งแล้วก็ลงสี ทำมามันจะคล้ายๆกับ หวาย สีมันจะคล้ายๆกันนะครับ ก็ ที่ตอนแรก ลูกค้า มีคนบอกทำไมไม่ทำหวาย ผม หวายมันก็สวย ผิวมันก็เรียบมันก็ทำก็โอเคแต่ว่า ต้นทุนผมรับไม่ไหวหรอกนะครับเพราะว่าราคาผม แค่นี้ราคากลางๆ ราคา ไม่ถึงกับถูกแล้วก็ไม่ถึงกับแพง ผมจะขายราคากลางๆ โอเคนะครับ คือ คอนเซปต์ผม คือคอนเซปต์ช่องคือต้องหาวัตถุดิบตามธรรมชาติ ชนบทแถวบ้านของผมเอง แล้วก็ ต้องหาวัตถุดิบ ที่ บ้านเกิดผมก็มันก็มีแต่เครือไม้นะครับแต่ถ้าจะซื้อหวาย ถ้า FC คนไหน จะ ให้ผมทำ หรือว่า ผมขอให้ผ่านปีนี้ไปก่อน ปีหน้า ผมจะรับทำหวาย ถ้าผมไม่รับมันก็ยังไงอยู่ผมไม่สบายใจครับ คือผมต้องคนตรงไปตรงมาพูดตรงๆเนาะ ไม่ก็คือไม่ ได้ก็คือได้นะครับผมเป็นคนแบบนี้ ก็ผมก็ฝีมือผมก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งไม่ว่าจะอะไรเพราะ <coughs> คือก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้มันดีๆขึ้นไป เพราะว่าคนรักนกรักไก่ก็เยอะ เวลาเราทำอะไร คือ ถ้าใจไม่รักมันทำไม่ได้นะครับ ของมองนี้ อันนี้คือไผ่เหลือง ที่ถักอันนี้นกเขาชวาที่ลงคลิปไปนะครับ จะมีรูปแบบใหม่เรื่อยๆของช่างต้อมจะไม่มี ซ้ำซาก น่าเบื่อ แล้วก็จะไม่เอาเปรียบลูกค้านะครับเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นเนาะเพราะว่า มันไม่ไหว ทั้งครับ ผมไม่มีเมียนะครับขอไว้ก่อนอยู่กับลูกสาวแล้วก็ เลี้ยงแม่ คนอยู่มีแต่ผู้หญิงหมด ผมเป็นผู้ชายคนเดียว คืองานหนักก็ต้อง ช่างต้อมหมด คืองานเบาๆก็ผู้หญิงเขาก็ทำของเขาไป ก็มีเวลาทำก็ทำไปเรื่อยๆ ก็ พรุ่งนี้เสร็จ2ชิ้นเนาะ ถ้าเสร็จแล้วก็ประมาณช่วงเวลาก็ประมาณนี้แหละครับประมาณทุ่ม2ทุ่มหรืออาจจะเร็วกว่านั้น ผมจะลงคลิป ลงบอกว่ามันเสร็จแล้ว พอวันนี้จะขึ้นลายให้เสร็จพอขึ้นลายเสร็จผมก็จะขึ้น เอาแป้นใส่ ก็คงจะได้เห็นก็ประมาณสายๆเที่ยงๆนะครับ แต่ คือ ทำไมไม่เสร็จแล้วค่อยลงคลิปอย่างนี้เนาะประมาณนี้ไม่ใช่นะครับ คือผมอยากให้เห็นว่าทุกขั้นตอนที่ผมทำน่ะ มันเป็นยังไง แต่ว่า คือ มันต้องมีสักคนน่ะที่คิดเหมือนผม10 คน 20 คนใช่ไหมครับ ผมชอบตัวนี้ ตัวนี้จะสวยผมชอบ แต่ว่าผมจะให้เป็นเพิ่มหมาแงน จะ ให้เป็นเพิ่มหมาแงนแบบ แงนขึ้นไปอย่างนี้นะแต่บองแงนแห้งนะครับ จะบองแงนแห้งให้ จะเอาแบบมันทะแยงขึ้นไปแล้วก็มาทำประตูฝั่งนี้เนาะ เนี่ย ทำประตูฝั่งนี้แล้วก็ มันจะเอียงหน่อยหน่อยนึงแต่เอียงไม่เยอะนะเอียงประมาณ คือถ้าไม่สังเกตไม่เห็น จะสวยมากตัวนี้ ช่างต้อมการันตี กรงนกเขาชวาตัวนี้ ปักหมุดครับ จนลิขสิทธิ์ ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้า มีช่างช่องอื่นหรือว่าช่างคนอื่น ก็สนใจก็ทำได้นะครับ คือเราอาชีพเดียวกัน สนับสนุนกันนะครับ คือ อาชีพสุจริตแล้วก็ อนุรักษ์ ผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน คือ สวย ยังไม่ได้ขึ้นลายข้างล่างข้างล่างนี่จะเป็นลายขัดธรรมดานะครับเนาะ อันนี้เสร็จไปห้องบนเสร็จแล้ว บนเสร็จแต่ตัวนี้ รอบนี้ผมจะทำ มันจะตัว V ไปฝั่งนี้ แล้วก็ ข้างล่างตัว V มันจะมาฝั่งนี้นะ มันจะไปคนละทาง ไม่ใช่ทางเดียวกัน ปกติผมจะไปทำทางอะไรกัน แต่ว่ามันมองงามนะครับ คือถ้ามองไปเนี่ย เขามองไปแต่มันตัดกันนะ มันเวลาเขามองนะมันจะ ความรู้สึกมันจะดีนะ เพราะว่าให้มันแปลกๆนะเนาะครับเนาะ ถ้ามันไปไล่เดียวกันมันมองไปมันก็บ่เป็นจุดเด่นเนาะ แต่ไปคนละทางมันก็เพิ่มความ มันก็สิบ่น่าเบื่อคือเก่าเนาะ แต่ว่า ต่อไป ผมอาจจะประกอบ อาจจะขันกลางก็ได้นะครับ ขันกลางแต่ว่าบ่กลางแห้งข้างบนนี้ ผมจะเฮ็ด2อัน เฮ็ดไล่นี่2อันแต่ว่าสิลดตัวนี้ลงประมาณ4เส้น แล้วก็เฮ็ด2อันเนาะเฮ็ดคูลงมา2อัน เฮ็ดเป็นคูนะครับนี่ เฮ็ดเป็นคูแต่ว่าเพิ่มแต่ว่า เว้น ตรงกลางนี่ไว้คืบนึง ให้นกมันเห็น ประมาณแบบนี้เฮ็ดเป็นบานนกนะครับ เพราะว่า เวลา ก็จะเฮ็ด บนล่างเลย ข้างบนข้างล่างถ้าเฮ็ดข้างบนข้างล่างกับมองอีกที่หนึ่ง บ่เป็นจุดเด่น ก็คือเราเฮ็ดแต่ข้างบน แต่ข้างล่างเขายกสูงขึ้น ยกคือสูงขึ้นอีกจัก2เส้นนะครับ ผมว่ามันสิเด่น แล้วก็ คือ แบบ สมมติว่าคือจั่งเฮาอยู่ในกระท่อมเนาะยามหนาวมาไปขุดเฟืองอยู่เนาะกองเฟืองเนาะครับ เข้าไปก็มันก็อบอุ่นดี ก็ความรู้สึกผมก็แบบนั้น ถ้าเอานกไปขัง ถ้ามันเข้าไปมันก็สิอบอุ่นนะครับ คือคนฮักนกก็สิน่าจะเข้าใจเนาะ บ่แม่นว่า เอานกไปขังแล้วแนมไปโจงโล่งเนาะ มันจั่งใดดอกความรู้สึกของผมเนาะ <laughs> ใจไผใจมันเนาะครับ อันนี้สื่อสารให้ รู้จักว่าความรู้สึกของช่าง ของผมนี่ ที่เฮ็ดลงไปนี่ ทุกจุดทุกจุดนี่ ผมเฮ็ดจากจิตใจสำนึกนะครับเฮ็ดจากใจ บ่ได้เฮ็ดแบบฟ้าวๆแบบ
หัวหน้า
มันอาจจะบ่ได้งามหรืออาจจะบ่ได้ ละเอียดขนาดนั้นแต่ว่าที่ผมบ่รับเฮ็ดหวายเพราะว่า แต่ก่อนผมก็เฮ็ดแต่ซุ่มเนาะ ผมก็เพิ่งมาเฮ็ดกรงนกนี่ แต่บ่ทันถึงปี ผมก็ฝึกฝนเฮ็ดได้บ่ทันถึงปีเนาะครับ
นายแน่มาก
แต่ว่าซุ่มผมก็ได้ถ้วยมาแล้วเนาะครับเนาะ ก็ได้แถวบ้านนี่แหละบ่ได้ไปประกวดใหญ่โตมโหฬารอิหยัง ก็เข้าไปเบิ่งในเพจเนาะคนขายสุ่ม ใน Facebook นะครับว่าสุ่มผมงามบ่ ก็เข้าไปเบิ่ง มันมีหลายอยู่แต่ว่าผมบ่ได้ลงผมลบทิ้งเบิด ก็เสียดายอยู่ ถ้าในท้ายไว้คือกรงนกนี่ก็สิหลายอยู่ครับเพราะว่าผมเฮ็ดนี่ประมาณผม เขารับไปนี่ส่งทั่วประเทศ สุ่มไก่ผมเนาะลายสอง นะตีนสองสั้นนะครับ ตีนมัน ผมจะเฮ็ดตีนข้างล่างแล้วก็ทักลายทักแบบนี้เนาะ ทักลายแล้วข้างบนก็เฮ็ดอีกเส้นหนึ่ง นั่นแหละ แต่มีแบบนั้นเป็นของผมเบิดครับ แล้วการันตีเลยบ่มีไผเฮ็ดได้ แล้วบ่มีไผเฮ็ด โอเคนะครับเนาะ วันนี้ <coughs> คุณท๊อปโทรมาบ่ เจ้าของบ่โทรเขาอีกเครื่องนึง <laughs> โอเคนะครับขออภัยหลายๆนะครับ อุบัติเหตุนิดนึงเนาะครับเนาะ วันนี้บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ก็มาฝาก เรื่องราว แล้วก็ขั้นตอน แล้วก็คุยกันไปหลัง อาหารเย็นเนาะครับเนาะ ขอให้รับฝันดีเนาะฝันเห็นโตเลยสีแดงๆนะครับมีความสุขความเจริญนะครับโรคภัยก็ ให้ไปไกลๆนะครับให้หมดสิ้นจากโลกใบนี้จะได้อยู่กันอย่างมีความสุขเนาะอยากไปมาหาสู่กันนะครับหมู่พวกกันเนาะครับเนาะอันนี้บ่มีหยังหลายนะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ
กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่างต้อมด้วยนะครับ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 